เรียนคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวนันทิรา สกาวรรณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนวัดมังคลาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ค่ะ ซึ่งดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการคิดค้นพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น โดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องภาษาถิ่นนะคะ ดิฉันได้วิเคราะห์ปัญหาก็คือพบว่านักเรียนนะคะมีความสับสนในเรื่องของภาษาถิ่นนะคะ อย่างเช่นภาษาถิ่นเหนือและภาษาถิ่นอีสาน ซึ่งจะมีคำบางคำที่ใช้ร่วมกันนะคะ นักเรียนก็จะเกิดความสับสน และไม่สามารถที่จะแยกแยะคำเป็นของภาษานั้นๆได้ อีกทั้งนักเรียนยังไม่เข้าใจความหมายของภาษาถิ่นมากเท่าที่ควรนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะ นักเรียนมีความคิดว่าวิชาภาษาไทยมีเนื้อหาเยอะและค่อนข้างยาก ทำให้นักเรียนเกิดความรู้สึกไม่อยากเรียนนะคะ และไม่พึงพอใจในการเรียนวิชาภาษาไทย ดิฉันจึงได้คิดหาวิธีการและสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ที่จะช่วยดึงดูดความสนใจของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ แล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนการสอนค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะทำให้ดิฉันคิดหาวิธีการและสื่อการเรียนการสอน ที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่เรียนเรื่องภาษาถิ่น เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ มีการเรียนรู้เรื่องภาษาถิ่นได้ดีที่สุดนะคะ จึงเลือกใช้เป็น Game Based Learning ค่ะ Game Based Learning นะคะ เป็นการนำเกมมาปรับประยุกต์ใช้กับผู้เรียนนะคะ ซึ่งผู้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จะมีความสนใจในเรื่องเกมอยู่แล้วนะคะ ดิฉันจึงนำ Game Based Learning มาประยุกต์ใช้ กับการสอนภาษาถิ่นนะคะ โดยการจัดทำสื่อการสอนนะคะ ชื่อว่า เกมบิงโกคำภาษาถิ่น เพลงดังใน TikTok นะคะ เนื่องด้วยสังเกตเห็นว่านักเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ที่ดิฉันเป็นครูประจำชั้นด้วยนะคะ นักเรียนเขาจะมีความสนใจในเรื่องของเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงทาง TikTok หรือว่าทาง YouTube ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ จึงดึงความสนใจของนักเรียนนะคะ มาประยุกต์ใช้กับการทำเกมนะคะ เพื่อที่จะออกแบบสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนค่ะ โดยดิฉันนะคะได้นำวิธีการสอนแบบ Game Based Learning มาพัฒนาและออกแบบสื่อการเรียนรู้นะคะ และมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ 1. สำรวจสภาพปัญหานะคะ พบว่านักเรียนขาดทักษะในการแยกแยะคำภาษาถิ่น และนักเรียนยังไม่เข้าใจความหมายของภาษาถิ่นค่ะ 2 นะคะ ดิฉันศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด หลักการและทฤษฎีนะคะ โดยได้เลือกวิธีการสอนแบบ Game Based Learning มาใช้กับนักเรียนนะคะ 3 ค่ะ ดิฉันออกแบบสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่นำ Game Based Learning มาประยุกต์ใช้กับ สื่อเป็นเพลงดังใน TikTok นะคะ เพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องของภาษาถิ่นค่ะ 4 นะคะ ดิฉันทดลองใช้สื่อกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ และนำมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ 5 นะคะ ดิฉันนำผลทดลองนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะให้สื่อเหมาะสมกับนักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากการที่ดิฉันได้นำสื่อ CMC ภาษาถิ่นเพลงดังใน TikTok มาใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาภาษาไทยเรื่องภาษาถิ่นนะคะ ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนดังนี้ค่ะ 1 นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์เรื่องภาษาถิ่นสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือ70%ค่ะ 2 นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีสมรรถนะทางการคิดและ คุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ 3 นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีการสรุปองค์ความรู้และมีชิ้นงานส่งคุณครูจำนวน 26 คนคิดเป็น100%ค่ะ และจากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Game Based Learning นะคะ มาประยุกต์ใช้โดยการประดิษฐ์สื่อการสอนนะคะ ชื่อว่าสื่อ CMC ภาษาถิ่นเพลงดังใน TikTok นะคะ พบว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยค่ะจะมีแรงจูงใจให้นักเรียนเนี่ยมีการเกิดกระบวนการแยกแยะในเรื่องของภาษาถิ่น แล้วก็เข้าใจความหมายของภาษาถิ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และสิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปนะคะ ก็คือนำวิธีการสอนแบบ Game Based Learning ไปใช้กับเนื้อหาและประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อที่จะศึกษาหรือทำสื่อในหน่วยการเรียนรู้ถัดไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ